ณ ทะเลอ่าวไทยอันกว้างใหญ่มีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกชาวประมงท้องถิ่นเล่าถึงหนอนสีแดงยาวที่สามารถพ่นใยเหนียวเหนียวได้
Please subscribe.
ว่ากันว่ามันคือสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนักสำรวจกลุ่มหนึ่งออกเดินทางเพื่อตามหาสัตว์ลึกลับตัวนี้ โดยมีชาวประมงผู้คุ้นเคยกับทะเลเป็นอย่างดีเป็นผู้นำทาง พวกเขาออกเรือไปกลางทะเลกว้าง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตประหลาดถึงแม้ว่าจะลงไปหาเจ้าสัตว์ชนิดนี้ถึงใต้น้ำ ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับสัตว์ลึกลับที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งหนึ่งมันคือหนอนริบบิ้น สัตว์ทะเลที่มีลักษณะพิเศษคือสามารถยืดส่วนหัวที่มีลักษณะคล้ายงวงออกมาเพื่อจับเหยื่อได้และส่วนหัวนั้นยังมีลักษณะคล้ายกิ่งไม้เล็กๆที่มีสารเหนียวๆติดอยู่ นอกจากนี้หนอนริบบิ้นยังมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งคือสามารถงอกใหม่ได้หากส่วนใดส่วนหนึ่งของมันขาดออกไป ส่วนที่ขาดนั้นก็จะสามารถงอกเป็นตัวใหม่ได้ การเดินทางครั้งนี้ทำให้นักสำรวจได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งและลึกลับของท้องทะเลและทำให้พวกเขาตระหนักถึงความหลากหลายและความมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเล
Please subscribe Kids Kids Story Channel.